กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับและคุณที่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะและสิ่งที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คือการมารับ skin ไอ้เต้าสลิมของเรานั่นเองครับผมซึ่งครบรอบ9ปีมาเป็นธีมรถไฟแบบนี้มันHonkai Star Rail
อ้าวแล้วอัดเซนเอ็นเอสเซน อีผีทะเลทรายได้รีวิวป่ะ
เอาไว้ก่อนแต่ที่แน่ๆต้องมารับ skin ลูกรักตัวโปรดของเราไอ้เต้าสำลี <laughs> สำลีคือใครวะ
กูถามจริงถ้าวันนี้ลิ้น <laughs> กูด้วย
อ่ะเป็นมากให้หมดทุกคนเลยอ่ะ
ไม่สบายตื่นสายแล้วก็ต้องทำงานสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดในการอัปเดตนั่นก็คือกรอบโปรไฟล์เห็นเขาประกาศแจกว่ามันเป็นกรอบโปรไฟล์ขยับได้แล้วมันขยับได้ <laughs> สีเขียวถูกใจเอาไปเลยอัปเดตครั้งนี้10 เต็ม 10แบบไม่อวย
แล้วในคอมเมนต์ถามว่าพี่จะไปเล่น Mobile Legends ปะ
เอาเป็นว่าถ้าเห็นผม on นั่นแปลว่าผมเล่นนะครับผมส่วนตอนนี้ก็ยังไม่มีเกมอะไรที่อยู่ในหัวผมเลยก็อ่ะกลับมาบ้านเก่าที่เรารัก
จะเลิกเล่นได้ไงว่าเติมไป200,000
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Honkai Star Rail ออกเสียงยากจริงๆเลยและเราจะมารับไอ้เต้าสลิมของเรากันเต้าสลิมจ๋าพี่มาหาแล้ว ผมดูหน้าเพจพ่อมด Clever Pay มาผมจำราคาการันตีไม่ได้ผมเลยเติมมา500กว่าคูปองอะไม่รู้จะพอหรือเปล่า
แล้ว skin นี้มีเอฟเฟกต์อะไรไปเนี่ย
ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยก็แค่ระดับ legend ธรรมดาแหละ
แต่เป็นลูกรักไง
ลูกรักก็จริงแต่มันมี6ช่องมึงเดินแค่1หวังว่ามันจะไม่เดิน1ทั้ง6ช่องนะ ได้แค่หวังแล้วตอนนี้ <laughs> กูมากอาหวัง
มึงจะการันตีเหมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่หรอกเว้ยดวงยังมีรับไปอีก2ช่องเหลือ3ช่องสุดท้ายอุ้ยได้บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วดังนั้นผมเปลี่ยนชื่อได้แล้วเอาล่ะ3ช่องสุดท้ายออก3ไป นะยังกระตาเห็น <laughs> พวกกูเปิดมาแล้วแล้วค่อยมาพากทีหลังไงล่ะ
ไอ้ที่ความรักทันหรือ <laughs> ลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ย
มากเอ้ยก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่ไม่สบายแถมตื่นสายมาทำงานอีกนะครับ
ไหนขอดูหน่อยดิ Honkai Star Rail ที่เขาว่ากันนะ
ได้เลยมาสลีมลูกรักพ่อพ่อมารับลูกแล้ว Welcome have room have เฮ้ย มัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ Honkai Star Rail เวลาเปิดกาชามันก็มีไอ้เต้ากระเหมือนกระต่ายตัวนั้นอยู่นะ ไม่หรอกมั้งคิดมาก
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 เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับผมก็กดเข้ามาเจอกันในเกมเลยครับผมแล้วส่วนท้ายคลิปเนี่ยผมจะไปใช้คูปองที่เหลือให้หมดในการสุ่ม skin นะครับผม
ไอโยโย่ฮัลโหลคือแบบเขาย้ายไปเกมอื่นหมดแล้วก็ยังจะสารแหน่เล่นกันเนาะ <laughs> เกมจอกแล้ว
โอ้ยเติมไป200,000กูเลิกเล่นไม่ได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอมิมหากาพย์ Honkai Star Rail
อัปเดตมาใหม่คนอื่นเฮฮาแบบอุ้ยอสเซนกา remodel มาใหม่อุ้ยตัวนั้นปรับตัวนี้ปรับอู้ฮีโร่ใหม่นู่นนั่นนี่ใหม่ระบบใหม่อู้ มี skin สลิมอันเดียวเนี่ยทำให้ผมว้าวได้อะมันบ่แม่นของง่ายมันบ่ตายแต่มันคิดฮอดยังฮักหลายแต่บ่มีสี
เติมเติมโป ปะโล
เห็นได้แค่คิดฮอดเท่านั้น บ่มีมือใด สิลืมได้เมื่อเฮายังมีกันยังชัดเจนอยู่ทุก
เติมเติมโป เติม
อีกหนึ่ง mechanic ที่ผมค่อนข้างที่จะสนใจในการอัปเดตนี้มานะครับผมคือไอ้ mechanic ขี่เรือนี่แหละ มันสามารถขี่เรือไปเติมเลนได้ง่ายๆเลยยิ่งเฉพาะช่วงต้นเกมอ่ะบวกกันปุ๊บมันตายเกิดไวใช่ไหมดังนั้นมันก็ขี่กลับมาเติมเลนได้สบายๆเลยอ่ะผมมองว่าโกงนะ โกงสุดๆด้วยน่าจะอยู่ได้ไม่นานหรอกน่าจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียว บอกแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ warp
บีแจนบอกกูยังจำเป็นอยู่ว่าเตง
และก็อีกหนึ่งนิสัยเสียของผมนะครับผมทั้งที่ก็รู้นะสลิมมันเป็นฮีโร่ late game ต้นเกมมันไม่ได้มี damage หรือบวกสู้เขาอะไรขนาดนั้นแต่เพื่อนพาบวกผมก็เลยต้องบวก <laughs> ผมจำเป็นก็ผมจำเป็นฆ่าได้ดีกว่าตายแล้วไม่ได้ฆ่า
คำพูดมากมายความหมายบ้าบวก
คำพูดมากมายความหมายเกมหมา
ถ้าเทียบ skin นะครับผมยังให้ skin เวียดนามเป็น skin ที่ผมชอบที่สุดในตัวของสลิมนะครับผมส่วนตอนนี้ก็ไม่คิดอะไรมากเพื่อนมาเติมก็บวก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 เพื่อนไม่บวกเราก็บวก
คำพูดมากมายความหมายบ้าบวก
คำพูดมากมายความหมายเกมหมา
เพิ่ง re-rank มานะครับเราควรเล่นแบบระมัดระวังแต่มันไม่ใช่สำหรับผมไงเพื่อนเปิดผมก็ตามเขาเปิดผมก็ตามไม่มีคนเปิดผมก็ตามตามได้ทุกสถานการณ์แหละอย่างน้อยขอหนึ่งตัวเรียบร้อย
คำพูดมากมายความหมายบ้าบวก
คำพูดมากมายความหมายกินหมา
ฮะ
แต่ผมก็เข้าใจในทางของ ROV นะรู้ว่ามีคู่แข่งหรืออะไรเขาก็พยายามที่จะอัปเดตพยายามที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแบบของตัวเธอเองอะ <laughs> อะไรประมาณนั้นแหละแต่ก็อย่างว่าแหละเพื่อนเปิดจะไม่ตามก็ไม่ได้ต่อให้ใครไม่เปิดผมก็ตาม ตามไปหมดแหละขอแค่มี เฮ้ย พลาดไปนิดเดียว
คำพูดมากมายความหมายเธอก็ดีนะในแบบตัวของเธอเองอะ
คำพูดมากมายความหมายซุปหมา
ฮะแปลกๆกว่าสมเกียรติ
จำตอนเริ่มเกมได้ไหมครับที่ผมพูดว่าเอ้ยไอ้ mechanic ใหม่ไอ้เรือตัวเนี้ย ลิ้นกูไปเลยเนี่ยมันเปลี่ยนเกมค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับผมเพราะหลังจากที่ warp กลับบ้านไปเราต้องใช้เวลาพอสมควรในการกลับเข้ามาเติม fight ที่เลนกลางหรือเลนอื่นแต่ เห็นไหมแป๊บเดียวกลับเข้า fight ได้แล้ว ขึ้นอยู่กับ fight นั้นว่าเราจะแพ้หรือชนะแต่ถามว่ากลับมาเติมเร็วไหมเติมเร็วมาก แล้วกูก็ตายเร็วมาก
คำพูดมากมายความหมายดิฟเรือ
คำพูดมากมายความหมายดิฟหมา
สมเกียรติมันเป็นไรเนี่ย
มาดูพี่แหลมกันนะครับผมว่าพี่แหลมแกจะรอดหรือเปล่า3 2 1วับเฮ้ยรอดครับผมซะที่ไหนล่ะ
คำพูดมากมายความหมายปลากระป๋อง
คำพูดมากมายความหมายหมากระป๋อง
หมากระเป๋าหรือเปล่าวะ
เกมนี้แพ้ชนะไม่รู้ไม่สนแต่ที่รู้ๆมั่งโคตรมันเลยเกมบ้าอะไรเจอหน้ากันใส่กันตุ๊บตับตุ๊บตับ
มันมาก
พูดแล้วก็ตามมั่งให้สุดเลยแล้วกันมา เข้ามาวัยรุ่น
คำเนีย คำเนียเข้ามาวัยรุ่นจับสวยหนึ่งเรียบร้อย double kill สวยๆเฮ้ยนี่ไงเป็นไงล่ะโอ้โห สนุกกว่า
คำพูดมากมายความหมายมวยลวง
คำพูดมากมายความหมายหมกหมา
สมเกียรติมึงเป็นไรเดี๋ยววันนี้แปลกๆนะเนี่ย
และสุดท้ายก็แพ้ไปแบบ easy แต่ skin ความสวยนี่กับราคา เอ๊ะ ผมจ่ายไปเท่าไหร่วะ เอ๊ะหรือ เราค่อยไปดูคูปองแล้วกัน ไม่รู้ว่าตัวเองเสียไปเท่าไหร่ในการเปิดสุ่ม skin นี้ครับ แต่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะถูกอยู่มั้ง เอาเป็นว่าความสวยความงามเนี่ยผมให้ที่ประมาณ7เต็ม10 ส่วนคุณค่าทางจิตใจเนี่ยผมเอาไปเลย Honkai Star Rail เต็ม10ครับผม
คำพูดมากมายความหมาย Honkai Star Rail
คำพูดมากมายความหมายหมาเกลือ
แล้วพอจบเกมปุ๊บนี่เขาอวดปั๊บเลยเนี่ยอัปเกรดระบบการรายงานโอ้โหมีโยกดาวมีนู่นมีนี่เพียบพร้อมหมดแบบ ถามว่าแบนจริงไหมอันนี้ไม่รู้แต่อย่าแบนกูว่าพอ200,000ที่กูเติมไปเดี๋ยวกูเก็บไว้ในใจแล้ว ไม่เผาผีให้เลยนะ
คำพูดมากมายความหมายอยากเล่นโปร
ไม่ใช่สายยำ
คำพูดมากมายความหมายหมาเป็นแฮกเกอร์
แต่เกมนี้ถือว่ามันเอาละเราไปผลาญคูปองช่วงท้ายกันดีกว่าครับผมอีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆเลยนะครับผมคือท่าเต้น ผมค้นหาท่าเต้นรอกิจกรรมที่ท่าเต้นน้อนฉีมันจะกลับมา นี่มันก็9 ปีแล้วนะที่เกมเปิดมาฉีมาปีนี้เท่าไหร่จำไม่ได้แต่หลังจากที่ผมเริ่มเติมเงินเนี่ยมันไม่ทันแล้วอ่ะอยากได้ท่าเต้นเว้ยแต่มันไม่ได้แล้วไงไม่รู้เขาจะกลับมาขายไหมแบบ เมนฉีนี่ไม่มีท่าเต้นฉีมันเป็นไปได้ไงวะ
น้ำเสียงมั่งโคตรเศร้า
ต้องเอาเหล้าแกล้มหมา
แล้วก็ interface ร้านค้านะครับผมก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับแต่ถ้าถามว่าเกลือไหมก็น่าจะเกลือเหมือนเดิมแหละผมมีตั้ง613คูปองเลยเหรอ
ปากบอกไม่ชอบสุดท้ายก็เติม
คำพูดมากมายความหมายเติมเกมหมา
หลังจากที่เลือกมานานพอสมควรผมก็ตัดสินใจแล้วเอาไอ้กล่องฟิวชั่นนี่แหละ ฟิวชั่นมันคือบ้าอะไรวะโกคูกับเบจิต้าปะ หรือจะเป็น deck อีฮีโร่ของจูได อะไรคือกิจกรรมฟิวชั่นวะจัดมาเลย7กล่องเปิดรวดเดียว ตูม อุ้ยได้ ultimate มา1ถือว่าคุ้มปะ500กว่าคูปองได้ ultimate เฮ้ยคุ้มนะความคิดผมว่าคุ้มคุ้มคุ้มแล้วก็ได้เลือก skin อ่ะ What the hell bro ไอเหรียญฟิวชั่นพิเศษนี่ยังไม่รู้เลยมันเอาไปใช้อะไรแล้วก็นี่เป็นกล่องโอ้โหป้ายเขียวกับเหรียญเงิน เลือกไม่ยากเลยป้ายเขียวผมน่าจะมีครบทุกอันแล้วผมเอาเหรียญเงินดีกว่าแต่ถึงปากจะบอกเอาเหรียญเงินนะครับแต่ผมยังไม่รู้เลยมันใช้ที่กิจกรรมอะไรเพราะผมเมื่อกี้ผมไปไล่ดูมาแล้วกิจกรรมฟิวชั่นอยู่ไหนวะหาไม่เจอ ไม่รู้ว่าเธอไม่มีตัวตนอะไรหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆ ultimate คัมเฮียมาไงลี่ นี่ผมยังไม่มี skin นี้เหรอ ความรู้สึกเหมือนผมมีเป็นชาติแล้วนะความจริงตูยังไม่มีหรอกเลยเนี่ยมาก็ให้ตายฮะ
คำพูดมากมายความหมายไอลิ
คำพูดมากมายความหมายเอเบิล
กิจกรรมฟิวชั่นเหลือเวลาอีก36วันกดใช้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้กิจกรรมน่าจะมาตอนหลังหรือไม่ผมก็ตาบอดหาตัวกิจกรรมไม่เจอเองแหละส่วนอันนี้เป็น skin ระดับ legend กับเหรียญทอง อ่ะเสี่ยงดวงดูกัน <laughs> เสี่ยงดวงเอาเหรียญทองดูกัน แล้วค่อยได้เอาเป็น legend มาแล้วกัน เรียบร้อย Butterfly เพราะ skin นี้ผมก็รู้สึกเหมือนผมมีแล้วนะที่กูยังไม่มีอีกแล้วเหรอจะเยอะไปไหนเนี่ย
คำพูดมากมายความหมาย792 skin
ปากก็ด่าแต่ตาดันซื้อ
หมาหายไปไหนวะ
ตอนนี้เหลือลิ้นกูไปเลย ตอนนี้เหลืออยู่ 60 คูปองนะครับผมก็จะใช้ในไอ้กล่องของเฟนิกซ์คริสต์มาสเนี่ยให้หมดเลย 60 กล่อง ก็น่าจะได้อยู่มั้ง ตั้ง 60 กล่องเลยนะ พูดไปเลยนะเป็นไปได้ เรียบร้อยหมดตูดบ่เบ๋
โอเคปิดคลิปได้เลย
กรอบที่แจกฟรีอ่ะกับกรอบ VIP level 10อ่ะ 200,000 อ่ะ กรอบที่แจกฟรีดูดีกว่า VIP level 10อ่ะเป็นไปได้ไงวะทุกวันนี้ยังไม่เห็นคนใช้เลยเนี่ยมาเลยและคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับหากมีอะไรผิดพลาดไปประการใดก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะกันครับผมเจอกันคลิปหน้ารักและเป็นห่วงทุกคนมากไปนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพล่ะบ๊ายบายมา